ครับวันนี้มาในพระวจนะพระเจ้าในเรื่องหนึ่งนะครับในเรื่องบอกว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ผมเนี่ยนะครับเป็นคริสเตียนที่โตมาในโบสถ์ที่ค่อนข้างจะมีระบบมากๆนะครับเป็น ถ้าเรียกเรียกกันก็เรียกได้ว่าเป็น mega church เลยนะฮะ โบสถ์ที่มีสมาชิก นมัสการรอบหนึ่งสัก สามพัน คนนะครับแล้วก็ มี มีสมาชิกเฉพาะเมืองไทยนี่ก็หลายหมื่นนะครับแล้วก็ทั่วโลกนะครับ สิ่งหนึ่งก็คือว่าโบสถ์มีหลักสูตรพระคัมภีร์สามเดือนหกเดือน สองปีนะครับแล้วก็มีระบบการสอนพระคัมภีร์ที่ดีมากนะครับแล้วก็ มีการประชุมทุกอย่างเนี่ยเป็น professional มากเลยนะครับมีการ ชี้วัดอะไรหลายอย่างเพราะว่าคนเยอะมากจะไม่ต้องมีระบบนะครับ แล้วสิ่งหนึ่งเนี่ย ผม ส่วนตัวผมเองนะครับ ก็ ไม่เข้าใจว่าทำไมบุคลิกอะไรบางอย่างที่ผมพยายามเรียนรู้อะไรมากมายนี่นะครับ เช่นเรียนเรื่องครอบครัวตอนแต่งงานก็คิดว่าครอบครัวเราต้องลื่นปื๊ด นะฮะคงจะแบบดีมากๆนะครับแต่มันกลับไม่เป็นอย่างนั้น หรือว่า มันก็ไม่ลื่นนะฮะอะไรที่เรียนมาก็ไม่ได้ใช้สักอย่างนะครับหรือว่าบางอย่างเนี่ยที่เราเรียนมาแล้วมันก็ไม่ได้ดีอย่างที่เราคิดนะครับวันนี้ก็เลยอยากให้ข้อคิดอันนึงในพระวจนะพระเจ้านะครับในพระธรรมเอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบ พี่น้องทั้งหลายของข้าพเจ้าสุดท้ายนี้ขอจงมีกำลังขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้านะครับและในฤทธิ์เดชอันมหันต์ของพระองค์ สิ่งหนึ่งพระคัมภีร์ตอนนี้นี่นะครับเป็นคำภาษาอังกฤษใช้คำว่า finally นะครับในเอเฟซัสบทที่หกนี้นะครับเป็นบทสุดท้ายของพระธรรมเอเฟซัสนะครับเปาโลเนี่ยกำลังเขียนถึงบทนี้พูดถึงเรื่องของ อาวุธยุทธภัณฑ์ฝ่ายวิญญาณหมดเลย ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดนั่นเองหรือว่าการสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้านั่นเองนะครับ เปาโลเนี่ยได้ลงท้ายด้วยการใช้คำภาษาเดิมนะครับภาษากรีกที่ใช้คำว่า finally หรือว่าคำว่าสุดท้ายนี้ คำว่าสุดท้ายนี้นี่นะครับเป็นคำที่สำคัญมากมาจากภาษาเดิมใช้คำว่าโทโลยพัวนะครับที่แปลว่าบทสรุป ในหนังสือการเขียนจดหมายในสมัยก่อนจดหมายมันแพงมากเพราะฉะนั้นข้อความต้องเขียนด้วยความระมัดระวังสำคัญมากๆนะครับตอนท้ายเนี่ยจะมีเหมือนคล้ายๆปอหลอจุดสำคัญเพื่อจะสรุปมันอ่านรู้เรื่องไม่รู้เรื่องบ้างนี่นะครับแต่สุดท้ายจะมีข้อความสำคัญที่สุดให้ทุกคนต้องอ่านในตอนท้ายซึ่งจะนำหน้าด้วยคำว่า finally นะครับหมายว่าข้อความที่ผมกำลังเล่าให้ฟังเนี่ย ในสิ่งที่เขียนในพระธรรมเอเฟซัสทั้งหมดนี้นะครับข้อความนี้สำคัญที่สุด และเป็นสิ่งที่คริสเตียนหลายคนละเลยและไม่เข้าใจนะครับในบทสรุปของข้อมูลนะครับเพื่อจะทราบว่าสิ่งนี้สำคัญที่สุดและอยู่ในตอนท้ายของจดหมายนะครับ สิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับในเอเฟซัสบทที่หกข้อที่สิบนี้นะครับในเอเฟซัสเกือบทั้งเล่มเนี่ยบรรจุศาสนศาสตร์เรื่องสำคัญมากๆพี่น้องฟังดีนะครับเอเฟซัสคือ mega church เอเฟซัสคือโบสถ์ที่ใหญ่ที่สุดในสมัยนั้นคือโบสถ์ที่มี ระบบระเบียบการสอนพระคัมภีร์ดีที่สุดเป็นระบบที่มีระบบสมาชิกมีพันธกิจออกไปทั่วโลกผ่านคริสตจักรเอเฟซัสเอเฟซัสเป็นคริสตจักรที่เจ๋งที่สุดในสมัยนั้น ดูแลโดยหลายๆคนนะครับแล้วก็มีทิโมธีก็เป็นหนึ่งใน สบที่คริสตจักรเมืองเอเฟซัสมีการเขียนศาสนศาสตร์ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทรงเรียกในเอเฟซัส หนึ่ง สี่ นะครับพระเยซูคริสต์นั้นองค์เลือกเราก่อนที่เราจะเริ่มสร้างโลกนะครับมีการทรงเรียกมีศาสนศาสตร์เรื่องการรับเป็นบุตรหนึ่งข้อห้าพระองค์ทรงกำหนดเราไว้ก่อนตามชอบพระทัยให้เป็นบุตร มีการเรื่องการประทับตาของพระวิญญาณบริสุทธิ์เอเฟซัส หนึ่ง สิบสาม พระองค์นั้นทั้งหลายก็ได้วางใจเช่นเดียวกันเพื่อเราจะฟังพระเจ้าในความจริงคือข่าวประเสริฐคือความรอดนะครับแล้วเราได้รับการผนึกตราไปด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์แห่งพระสัญญา มีการพูดถึงเรื่องความต้องการของพระวิญญาณนะครับในเอเฟซัส หนึ่ง สิบสี่ ผู้ทรงเป็นมัดจำแห่งมรดกของเราจนกว่าเราจะรับการที่พระองค์ได้ทรงไถ่แล้วมาเป็นกรรมสิทธิ์ที่ถวายสรรเสริญสง่าราศีแก่พระองค์ พูดถึงเรื่องของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณอีกนะครับอย่าเมาเหล้าองุ่นทำให้เสียคนแต่จงประกอบด้วยพระวิญญาณ มีศาสนศาสตร์จำนวนมากมายสำคัญมากๆเลยนะครับเรื่องพวกนี้สำคัญหมดเลยพระธรรมเอเฟซัส และยังมีการพูดถึงการดำเนินชีวิตคริสเตียนนะครับความสัมพันธ์ระหว่างผู้เชื่อเหตุฉะนั้นจงเลิกพูดมุสาเสียจงต่างคนต่างพูดความจริงกับเพื่อนบ้าน สี่ ยี่สิบหกนะครับโกรธก็เกิดเถิดแต่อย่าทำบาป อย่าให้โอกาสแก่มารคนที่ขโมยก็อย่าขโมยอีกใช้มือทำงานดีๆมีอะไรแจกจ่ายคนยากจนความสัมพันธ์ระหว่างผู้ที่เชื่อกับโลกอีกนะฮะบอกว่าอย่าเอ่ยถึงการล่วงประเวณีการลามกต่างๆและความโลภ ความสัมพันธ์สามีภรรยาก็เขียนไว้อีกนะครับบอกว่าบุตรจงนบนอบเชื่อฟังบิดามารดาของตนในองค์พระผู้เป็นเจ้าเพราะก็ทำอย่างนั้นเป็นการถูก ให้เกียรติบิดามารดาของเจ้านะครับสิ่งเหล่านี้เนี่ยทั้งหลักการทฤษฎีที่เป็นศาสนศาสตร์สำคัญมากๆเลยนะฮะและเรื่องของความสัมพันธ์กับคนมากมายสอนแล้วสอนอีกสอนแล้วสอนอีกสอนแล้วสอนอีกจำนวนมากมายที่ท่านเคยเรียนมาตลอดสองปีสามปีบางคนเป็นคริสเตียนมาสามสิบปียี่สิบปีเรียนกันบางคนเป็นคนตัดคำสอนนะครับฟัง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 เยอะเต็มไปหมดเลยนะครับแต่พี่บอกว่าในพระคัมภีร์ในตอนนี้เนี่ยใช้คำว่า finally ท้ายที่สุดนี้เรื่องที่ผ่านมาจำได้บ้างจำไม่ได้บ้างนี่นะครับไม่ไม่ต้องกังวลมากแต่เรื่องที่สำคัญที่สุดนั้นอยู่ในข้อความในบทที่หกนี้ ในบทที่หกนะครับสุดท้ายนี้จงเข้มแข็งขึ้นในองค์พระผู้เป็นเจ้าและในอานุภาพอันทรงพลังของพระองค์จงสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อสามารถต่อสู้กับอุบายของมารได้ ถ้าไม่สวมยุทธภัณฑ์เรื่องที่สำคัญท้ายสุดหลังจากทฤษฎีเหล่านี้คือการสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้า เพื่อต่อต้านกับอุบายของพญามารได้ นะครับเพราะเราไม่ได้ต่อสู้กับเนื้อหนังและเลือดแต่ต่อสู้กับภูตผี พี่น้องเห็นไหมต่อสู้กับภูตผี พี่น้องการที่เรารู้สึกเกลียดใครบางคนหรือว่าไม่ชอบใครบางคนเป็นเรื่องของการที่ผีทำให้ท่านเกลียดกัน มีคนการยุให้ท่านเกลียดกันภูตผีที่ครองพิภพในยุคมืดนี้ต่อสู้กับวิญญาณชั่วในสวรรคสถานเพราะเหตุนี้จงรับยุทธภัณฑ์ทั้งชุดของพระเจ้าเพื่อสามารถต่อสู้ในวันอันชั่วร้าย สุดท้ายนี้ finally เรื่องสำคัญที่สุดนะครับถ้าจะเป็นคริสเตียนมากี่ห้าร้อยปีพันปี อะไรก็ตามเรื่องของท่านแต่ท้ายที่สุดนี้เรื่องสำคัญที่สุดคือเรื่องอะไรฮะ ท่านกำลังต่อสู้กับใคร ท่านกำลังต่อสู้กับผีท่านกำลังต่อสู้กับวิญญาณชั่วท่านไม่ได้ต่อสู้กับมนุษย์ท่านไม่ได้ต่อสู้กับคนที่ไม่ได้เชื่อเรื่องไฟท่านไม่ได้ต่อสู้กับคริสเตียนด้วยกันที่เป็นผู้นำของท่านท่านไม่ได้ต่อสู้กับใครสักคนที่ดูเหมือนกลุ่มก้อนพันธกิจอะไรบางอย่างที่ดูเหมือนกับไม่ถูกกับท่านท่านกำลังสู้กับผี ทำไมรู้ไหมฮะคริสตจักรเอเฟซัสนี่นะครับคงเป็นคริสตจักรที่ perfect มากน่าจะมีอาคารมา complex มีห้องประชุม สามพัน คน มีระบบแสงสีเสียงเอ่อเป็นเอ่อทิโมธีจะเดินออกมามีการจุดไฟจากข้างบนลงมาเป็นเอฟเฟกต์ มีอะไรนะฮะ เอ่อไดไอซ์ในการนมัสการการร้องเพลงมีระบบ hall ที่เป็นระบบสะท้อนเสียงทำให้เกิดเสียงที่ทรงพลัง มากมายมีพระคัมภีร์ให้เรียนมีหลักสูตรนู่นนี่นั่นเต็มไปหมด ถ้าจะเป็นคนที่รู้เยอะฟังเยอะฟังเยอะผมบอกได้เลยว่าทำไมชีวิตบางอย่างถ้ามันไม่เกิดผลรู้ไหมเพราะเหมือนคริสตจักรเอเฟซัสไง รู้มากเข้าใจมากเรียนมาก มีระบบระเบียบบทเราตั้งแต่เริ่มต้นจนมันก็มีความซับซ้อนในกระบวนการของการทำงานมีการร้องเพลงเสร็จแยก track มาปรับเสียงนู่นนี่นั่นมันไม่ได้เป็นคริสตจักรปกตินะที่เราอัดเสียงธรรมดาผ่านกล้องแล้วเราก็ไปเปิดบนไลฟ์เรามีการทำเอฟเฟกต์มีการทำตัวหนังสือวิ่งเรามีการ ระบบจอนู่นนี่นั่นเต็มไปหมดนี่นะครับคริสตจักรที่ซับซ้อนขึ้นเรื่อยๆและเป็นคริสตจักรที่เติบโตมากแล้วก็มีเอเฟซัสนะครับมีคนส่งไปเป็นมิชชันนารีจำนวนมากมายเกิดผลมากๆมากๆมากๆแต่สิ่งที่พระเยซูเตือนเรื่องนึงคือบอกว่าเรามีเรื่องจะติงเจ้าบางเรื่องคือเจ้าได้ลืมความรักดั้งเดิมไปแล้ว มันไม่รักพระเจ้าเหมือนเริ่มต้นแล้วสารวนแต่ว่าวันนี้ทิโมธีเดินออกมาจากจอเวทีทำไมโพเดียมไม่ตรง ทำไมตรงนี้ร้องโน้ตผิด ทำไมตรงนี้เป็นอย่างนี้ท่านมันมันทิ้งความรักดั้งเดิมไปนานแล้วเรียนมากศึกษามากมีระบบระเบียบมากพระคัมภีร์ได้พูดถึงลักษณะของคริสตจักรเอเฟซัสในบทที่สี่เปาโลบอกให้ผู้เชื่อในเอเฟซัสนะครับอย่าให้คำไม่ดีออกมาจากปาก อย่าโกรธอย่าอิจฉากันอย่าโกหก สากันคริสตจักรที่เติบโตและดีนั้นไม่มีทางจะมีคนที่มีลักษณะแบบนี้โกรธกันอิจฉากันแล้วก็โกหก หมายว่าคริสตจักรเอเฟซัสที่เหมือนเติบโตนั้นกลายเป็นคนข้างในนั้นไม่มีชีวิตอีกแล้วเป็นคนที่ มีแค่กรอบมีแค่เปลือกข้างในนั้นไม่มีความรักพระเยซูอยู่ในใจแล้วเป็นเป็นโบสถ์ที่ที่เติบโตใหญ่โตก็จริงมีชื่อเสียงทุกคนต้องมาดูงานแต่หลายครั้งนั้นคนข้างในนั้นแบ่งพรรคแบ่งพวกโกรธกันอิจฉากันแล้วก็โกหก หมายว่าไงครับระบบระเบียบหรือการเรียนรู้ที่มากมายไปมากๆนะครับหรือบางคนเป็นพวกบ้าหลักสูตรนี่นะครับจบนั่นจบนี่ท่านท่านก็แบบเป็นพวกชอบเรียนนะครับผมบอกเลยถ้าท่านไม่ระวังนะครับจะเป็นเหมือนคริสตจักรเอเฟซัสเรียนกันมากแต่ก็เป็นคนที่โกรธคนอื่นเรียนกันมากก็อิจฉาเรียนกันมากก็โกหกเรียนกันมากก็ไม่เชื่อฟัง ดื้อดึงตามใจตัวเอง ทำอะไรตามใจตัวเองอย่างที่ตัวเองอยากทำอยู่ตลอดเวลาสิ่งเหล่านี้เป็นตัวสะท้อนว่าคริสตจักรนี้ตกจากความรักดั้งเดิมของพระเยซูการพยายามสร้างหลักสูตรหรือว่าสร้างระบบระเบียบที่มันดีมากพอให้ท่านท่องพระคัมภีร์จบนู่นนี่นั่นนะครับผมไม่ได้ต่อต้านแต่หลายครั้งนั้นผลลัพธ์อาจจะออกมาเหมือนคริสตจักรเอเฟซัสก็ได้ ผมไม่ได้ต่อต้านนะครับท่านควรจะเรียนพระคัมภีร์ท่านควรจะศึกษาอ่านพระคัมภีร์ให้จบแต่หลายครั้งนะครับหลักสูตรเหล่านี้ที่ถูก ถูกแต่งตั้งขึ้นมาในเมืองเอเฟซัสนั้นไม่ทำให้คนในในคริสตจักรเอเฟซัสนั้นเป็นคนที่มีลักษณะเหมือนพระเยซู เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะสู้ผิดคน สุดท้ายนี้นะครับคริสตจักรเอเฟซัสคนส่วนมากก็บาดเจ็บและพ่ายแพ้ พระเปาโลก็เลยบอกว่าท่านมีนิสัยท่านต้องกลับใจเลิกทำเรื่องนี้แล้ว finally ท่านต้องเข้าใจว่าทุกอย่างเป็นเรื่องสงครามฝ่ายวิญญาณ ท่านจำเป็นต้องเอาความรู้ที่มีนะครับเอามาสวมกลายเป็นยุติภัณฑ์สักที เรียนพี่น้องฟังดีนะครับมันไม่สำคัญว่าท่านมีเกราะหรือเปล่านะครับ ยุทธภัณฑ์ทั้งชุดนะครับจริงๆเนี่ยผมอยากให้ไปฟังเรื่องสงครามวิญญาณผมไป ไปไปทำเพิ่มเติมมาจากหนังสือที่ดีมากๆเลยนะครับจริงๆเรื่องมันดูเหมือนเปเปท่านก็คนส่วนมากก็ไม่ค่อยได้ฟังเท่าไหร่ ฟังเราไม่เยอะนะครับก็คือเรื่องของยุทธภัณฑ์ทั้งชุดนะเข็มขัดแห่งความจริงในภาษาเดิมนี้นะครับ คำว่าความจริงก็คือการไม่ลืมนะครับ มีแม่น้ำสายหนึ่งชื่อเลเทียอะเลเทียก็คือการไม่ลืมความจริง การที่เราไม่หลงลืมบางเรื่องเช่นอะไรนะครับเราต้องไม่หลงลืมความจริงที่เรารู้อยู่ในใจเข็มขัดของของโรมันไม่ได้ใส่เพื่อทำให้กระชับนะครับ ใส่เพื่อจะได้ใช้ดาบได้คล่องๆคนที่รู้ความคนที่ไม่ทำตามความจริงเป็นคนที่ไม่กล้าพูดพระวจนะพระเจ้า ผมบอกได้เลยนะครับตั้งแต่ผมผมเป็นสบมาเนี่ยนะผมไม่เคยดูหนังโป๊ แล้วแล้วทำไมผมกล้าพูดอย่างอย่างอย่างฟรีลี่แล้วผมไม่รู้สึกตะขิดตะขวงใจในการพูดทำไมรู้ไหมครับเพราะผมไม่ได้ดูไง ผมกลับใจจริงๆผมก็เลยสามารถดึงพระวจนะที่เป็นดาบขึ้นมาใช้ได้อย่างคล่องแคล่ว ผมไม่เคอะเขินในการจะดึงดาบมาใช้เพราะผมเดินตามความจริงบางเรื่อง หรือบางเรื่องผมไม่ทำตามความจริงผมก็จะเคอะเขินที่จะสอนเรื่องนั้นผมก็จะไม่กล้าสอน เพราะไงเพราะผมไม่เดินตามความจริงผมแกล้งลืม แกล้งลืมว่าท่านต้อง support คนที่บ้านของท่านแกล้งลืมว่าท่านท่านควรจะเป็นคนที่มีใจกว้างขวาง แกล้งลืมว่าฉันควรจะถวายสิบลดแกล้งลืมว่าฉันควรจะจ่ายหนี้ให้มันตรงเวลาแกล้งลืมแกล้งลืมแกล้งลืมท่านก็เลยไม่สวมสวมขัดในความจริงไงพระคัมภีร์ตอนนี้เปาโลกำลังเตือนบอกว่าการที่จะต่อสู้กับพญามารเนี่ยท่านต้องเอาความรู้ความจริงที่ท่านเรียนรู้มาใช้ ไม่ใช่สักแต่เรียนให้มันหัวมันโต เรียนไปมากๆก็ไม่มีประโยชน์เพราะไม่เอามาใช้ ดาบเป็นพระวจนะนะครับ ในพระคัมภีร์เนี่ยมันมีดาบหลายแบบนะครับแต่ดาบที่พระคัมภีร์บอกตรงนี้มันเป็นดาบที่เป็นดาบสั้น เป็น dagger นะครับก็คือเสียบเข้าไปเวลาประชิดตัวเพื่อจะบิดแล้วคนก็ตายมันจะเป็นเหมือนเกลียวปั่นอวัยวะภายในจนพังในภาษาเดิมใช้คำว่าเรมาหรือพระวจนะที่มาในเวลาเจาะจงโดยพระวิญญาณไม่ใช่ข้อของพระคัมภีร์ที่เรารู้ทั่วๆไปนะครับเป็นพระวจนะที่มาในเวลาเจาะจงใช้พระวจนะที่พระวิญญาณเป็นคนบอก หมวกเหล็กแห่งความรอดคืออะไรครับการมัดความคิดของเราไว้ว่าพระเจ้านั้นจะมีความรอดให้กับเราแน่ๆบางคนไม่เชื่อซะด้วยซ้ำว่าพระเจ้าจะอวยพรเรื่องเฉพาะความรอดในนรกแต่ไม่เชื่อว่าพระเจ้าจะอวยพรเรื่องเศรษฐกิจและการเงินและครอบครัว พอท่านละทิ้งความคิดอย่างนี้ไปหัวท่านก็เลยโดนโจมตีแล้วก็ละทิ้งพระเจ้าไปในที่สุด ทับทรวงแห่งความชอบธรรมคือดำเนินชีวิตที่ที่มันเป็นทับทรวงนะครับเป็นเหล็กที่ทำให้อาวุธของศัตรูมันถลายออกไปข้างๆพอเสียบปุ๊บมันเสียบไม่โดนมันถลายไปข้างๆมันเป็นเหล็กลื่นๆหมายว่าไงครับถ้าท่านเป็นคนที่ดำเนินชีวิตที่ชอบธรรมนะครับมารซาตานจะโจมตีจิตใจท่านไม่ได้ มีอะไรอีกฮะมีโล่โล่แห่งความรอดโล่นี่นะครับทำด้วยไม้แล้วก็หนังเวลาจะใช้ทุกครั้งนะครับทุกเช้าต้องมีการชโลมด้วยน้ำมันความเชื่อจำเป็นต้องมีพระวิญญาณ แล้วเวลาจะดับศรเพลิงพญามารนะครับต้องไปจุ่มน้ำก่อนให้ชุ่มๆจำเป็นต้องมีน้ำของพระวิญญาณที่เป็นน้ำและเป็นน้ำมันในการชโลมโล่ความเชื่อท่านที่ขาดพระวิญญาณจะไม่มีประโยชน์จะป้องกันศัตรูไม่ได้ โล่ที่ไม่มีน้ำจะดับศรเพลิงไม่ได้เพราะศรเพลิงยิงมาปุ๊บมันจะระเบิด มันต้องชุ่ม พี่น้องเอเมนไหมครับมีอะไรนะฮะ รองเท้ารองเท้ารองเท้าแห่งข่าวไม่ใช่เป็นข่าวไม่ใช่เป็นการประกาศข่าวประเสริฐนะครับเป็น readiness from the gospel of peace เป็นความพร้อมที่เกิดจากสันติเกิดจากข่าวประเสริฐก็คือสันติสุข เราต้องมีสันติสุขของพระเจ้าเราต้องเราต้องขอสันติสุขของพระเจ้ามาครอบครองใจเรามันจะเป็นเหมือนสนับแข้งยาวมาถึงแข้งเวลาผ่านที่เป็นหินที่เป็นดินเดินเป็น formation เนี่ยเขาจะไม่แตกแถวก็จะเดินฝ่าไปเลยเราเจอพยานอันตรายต่างๆนะครับมีสันติสุขของพระเจ้าเป็นตัวครอบครองใจบางคนไม่เคยสนใจสันติสุขพระเจ้าสนใจแค่ความสุข สถานการณ์เปลี่ยนก็หวั่นไหวก็โวยวายไม่เคยมีสันติสุขสันติสุขคือสันติสุขแม้ไม่เข้าใจเพราะมันสถานการณ์มันไม่ได้เปลี่ยนแต่มันมีสันติสุขมันเป็นอุปกรณ์พิเศษของพระเจ้าที่มาสวมสนับแข้งท่าน แล้วก็ทำให้ท่านไม่ล้มลงเพราะข้างล่างสตั๊ดมันมีปุ่มอยู่กระแทกยังไงก็ไม่ลง พี่น้องเข้าใจไหมครับพระคัมภีร์ตอนนี้เปาโลกำลังบอกว่าความรู้ที่ไม่เอามาใช้ก็เปล่าประโยชน์ก็กลายเป็นคนโกหกเป็นคนโกรธเคืองเป็นคนนู่นนี่เป็นคนไม่เชื่อฟังพี่น้อง ท่านจะเรียนไปทำไมให้หัวมันแตก เรียนไปก็ไม่มีประโยชน์สอนแล้วสอนเล่าไม่เข้าใจดื้อดึง พวกเขา พี่น้องเราจะยอมเป็นคนโง่ไปถึงเมื่อไหร่ ฟังกี่ทีกี่ทีว่าเราไม่ควรจะไปดูนู่นดูนี่ก็ทำเหมือนเดิมซ้ำๆซ้ำๆซ้ำๆท่านต้องการให้พระเยซูโดนตรึงที่กางเขนอีกกี่ที คนใจดำ เมื่อไหร่จะเลิกกระทำการบางอย่างที่พระเจ้าพูดซ้ำแล้วซ้ำอีกซ้ำแล้วซ้ำอีกกับชีวิตของเราสักที พระเจ้าอยากให้ชีวิตเรามันก้าวหน้าขึ้นไปมันดีขึ้นไปมันดีขึ้นไปแต่สุดท้ายก็ไปไม่ได้เพราะไม่ finally เราไม่รู้จริงๆว่าเราสู้กับใครอยู่เราสู้กับซาตานอยู่เราไม่สู้กับคน และที่สำคัญคืออะไรเราไม่สวมยุทธภัณฑ์เรารู้ความจริงเต็มหัวหัวจะแตกไปหมดเรียนจะมากมายรู้มากกว่าสบอาจจะรู้มากกว่าอาจารย์หมอวรุณในบางเรื่องแต่สุดท้ายไม่ได้เอาไปใช้ไม่ได้สวมยุทธภัณฑ์ก็ไม่มีประโยชน์ มันมีบอกว่าเป็นผู้รักขายที่ดีเวลาไปทำสมมติท่านขายของบางอย่างท่านดันเอากำไรมากเกินควร พระเจ้าพระเจ้าก็บอกว่ามันก็ไม่ดี รู้ความจริงบางอย่างพวกนี้มันจิ้มใจท่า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 นทุกวัน แต่ทำไมท่านไม่ฟัง ไม่ไม่ทำเรื่องที่สำคัญที่สุดคือไฟตรงนี้คือเรื่องอะไรครับคือเรื่องของการสวมยุทธภัณฑ์ทั้งชุดคือการเอาความรู้ความเข้าใจในพระคัมภีร์มาใช้ในชีวิตของคนจริงสู้กับผีมารซาตาน แล้วไม่มีหอกของคำอธิษฐานอีก คำอธิษฐานเขาต้องอธิษฐาน ทุกวันอธิษฐานเพื่อจะโจมตีศัตรูในระยะไกลไม่ให้มันเข้ามาใกล้ท่าน มันก็ไม่ได้ไกลมากมันใกล้ๆแต่ว่ามันเพื่อจะตัดอาวุธของศัตรูไปให้ได้โล่ไปปุ๊บหอกปลาไปปุ๊บมันทำให้โล่ศัตรูมันหลุดออกมาจากมือมันมันยันมันใช้ต่อไม่ได้สุดท้ายเราก็โจมตีมันได้ในที่สุด พี่น้องเข้าใจไหมครับเปาโลกำลังพูดถึงเรื่องสำคัญที่สุดว่าพี่น้องเลิกสักทีเถอะมันไม่ตลกมันไม่สนุกมันไม่น่ารัก เจอรี่นะครับทำอะไรมันก็น่ารักไปหมด นั่งปุ๊บหัวล้มไปข้างๆก็น่ารัก นะครับอื้อแตกก็น่ารัก อื้อมากๆนะลูกอื้อมากๆนะลูก ผมจะได้โล่งๆแม่ก็อื้ออื้ออื้อทุกคนก็ร่วมกันนึงอื้อสิลูกอื้อสิลูกอื้อสิลูก แต่พี่น้องคิดดูดิถ้าเป็นท่านนะ อื้อแตก ทำไมไม่รู้จักไปเข้าห้องน้ำ ถ้าเป็นท่านน่ะ ไม่กินนมไม่กินนม น่ารักตายแล้ว ยังกล้าทำอีกเรื่องน่าเกลียดน่าเกลียดแบบนี้ อายุเท่าไหร่กันแล้ว พูดคำเดียวว่าคนจะรู้เรื่องทำไมเป็นอย่างเงี้ย ไม่กินนมไม่กินนมหนูไม่กินคำสอนแต่หนูไม่ฟังหนูไม่ทำหนูไม่ทำหนูไม่ทำ พี่น้องเป็นเด็กหกเดือนยังไง มันไม่น่ารักเลย พี่น้องทำไมทำไมรู้ว่าพี่น้องไม่ทำไอ้เพื่อนที่ชอบนินทาก็ชอบไปฟังมันฟังมันอยู่นั่นนะฟังคำนี้ผมพูดทุกเกือบทุกครั้งเลยนะครับที่มีการสอนท่านก็ยังไปจับกลุ่มอยู่เหมือนเดิม สุดท้ายนี่นะครับถ้าท่านหลงหายไปหรือยินดีพระพรถ้ามันหลุดหายไปชีวิตนะโทษนะครับมันมีบอกความโง่เขลาของเรานี่แหละทำให้เราถึงความพินาศ ก็พูดกี่ทีแล้ว บางทีสอนเรื่องการวางมือไม่ให้ใครวางมืออยู่ดีใครอยู่ดีไม่ของมาวางมือท่านยังให้วางมือท่านเรียนไปกี่ทีแล้วก็ห้ามวางมือ ไม่เป็นไรเขาคงไม่เข้าใจเพราะวิญญาณคงนำเขาพี่น้องบ้าหรือเปล่าสบบอกห้ามวางมือแล้วท่านเขาไปวางมือแล้วท่านก็บอกว่าอ๋อพระวิญญาณนำพระวิญญาณจะขัดแย้งอะไรพระองค์ตั้งศิษยาภิบาลมาทำไม อยู่ดีพระวิญญาณก็ไปนำขัดแย้งกับศิษยาภิบาลตัวเองพี่น้องแปลกประหลาดมากเลยไม่มีหรอก ผี คนเหล่านั้นที่ไม่เชื่อฟังทั้งหมดคือการ ปฏิสัมพันธ์กับอะไรครับวิญญาณที่เป็น เจ้าในย่านฟ้าอากาศ วิญญาณทั้งหลายที่ไม่เชื่อฟังคือวิญญาณของผีทั้งสิ้น เรียนไปกี่ทีแล้วทำไมไม่ใช้กัน อย่าให้ผมเห็นนะครับใครไปคบคนไม่เชื่อ ท่านกล้า เรียนจนหัวจะแตกก็ยังไปชกอ่ะโอ้อาจารย์ผมไปตกหลุมรักคนนึงเขาเป็นคนไม่เชื่อพระเยซู เขาก็เป็นคนดีนะอาจารย์ โอ้น่ารักนิสัยดีอาชีพดีต่างหากพี่น้องไม่ได้ พอแต่งงานปุ๊บนะครับเปิดห้องหอมาเป็นเป็นเวทีมวยราชดำเนิน ซ้อมท่านอัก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  ก็พูดกี่ทีแล้วก็ไม่ฟัง พี่น้องเอาพระวจนะแห่งความจริงมัดเอาไว้พี่น้องอย่าไปทำแบบนั้นพี่น้องเอเมนไหมครับ ผมเลยหนุนน้ำใจนะครับ เปาโลเขียนคำว่า finally ในในภาษาเดิมเป็นคำภาษาที่เน้นข้อสำคัญมากๆว่าอย่าทำเรื่องแบบนี้ เรื่องนี้คือเรื่องสำคัญมากๆคือท่านสู้รบกับศัตรูท่านพี่น้องอย่าเห็นว่าพี่น้องคนไหนเป็นศัตรูของท่านสักคน พี่น้องคนเหล่านี้นะครับล้วนแต่เป็นเหยื่อของผีทั้งสิ้น พระคัมภีร์บอกคนที่ไม่เชื่อฟังนี้นะครับมีวิญญาณที่เป็นเจ้าของย่านฟ้าอากาศเหล่านั้นครอบครองเหนือชีวิตของเขาอยู่เป็นผี ทั้งสิ้น แล้วต่อสู้ท่านก็ต่อสู้กับใครต่อสู้กับผี แล้วประเด็นก็คือว่าไม่ไม่สำคัญเลยว่าท่านจะเรียนมากขนาดไหนจะฟังคำสอนผมกี่ครั้งมันสำคัญว่าท่านเอามาใช้หรือเปล่า มันสำคัญว่าท่านสอบผ่านหรือเปล่า พี่น้องถ้าท่านเป็นเด็กอนุบาลนะครับตามอายุนี่นะครับเรียนไปแล้วก็ผ่านเกณฑ์ท่านก็ขึ้นไปอยู่ชั้นอื่นไปเรื่อยๆนะครับแต่พี่น้องฟังดีนะถ้าท่านนะครับสอบตกตลอดในเรื่องเดิมๆนี่นะครับคืออะไรรู้ไหมครับ ท่านจะเป็นเด็กโขงนั่งเก้าอี้เด็กอนุบาลอยู่ในชั้นเด็กอนุบาลสามครูบอกกอไก่ เด็กก็กอไก่กอไก่ พี่น้อง น่าอับอาย ขายขี้หน้า พี่น้องอย่าเป็นคนแบบนี้เอเมนไหมครับ แล้วผมก็เชื่อแล้วผมก็เห็นพี่น้องหลายคนจริงนะครับที่เติบโตกับพระเจ้าพี่น้องการการรู้ความจริงเป็นเรื่องดีแต่การเอาความจริงเชื่อฟังและทำตามนั้นจึงทำให้พี่บอกว่าคนที่เชื่อฟังและกระทำการตามพระวจนะพระเจ้าเป็นคนที่มีกำลังมาก พี่น้องเอเมนไหมครับเราไม่ต้องการสร้างซุปเปอร์ฟาริสีเราต้องการสร้างสาวกพระเยซู พี่น้องเอเมนไหมครับแต่สาวกพระเยซูก็ควรจะรู้พระคัมภีร์บ้าง พี่น้องอ่านให้มันจบๆนะครับอ่านอย่างนั้นก็ศึกษาพระวจนะอะไรในระดับที่ที่สมเหตุสมผลกับอายุความเชื่อท่าน นะครับไม่ใช่ เชื่อมาแล้วสิบห้าปีถามว่า ซาโลมอนเป็นใครท่านก็ไม่รู้ อ๋อลูกซาอูล ผมคง โอ้นะฮะผมก็ไหว้ทีหนึ่ง ขอบคุณมากนะครับเอเมนก็ตอนนี้ก็แบ่งมาประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเรา